สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่าน เมื่อนี้ลุงพ่อมีเวลาเนาะ ก็จะพาออกมาหาเลาะเล่นเปิดหูเปิดตาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ ที่พาไปเบิง ภูเขาไปเบิงน้ำ ว่ามันมีหลายมีหน่อยสำในน้ำอยู่เขื่อน ก็ถือว่าเป็นการย่างออกกำลังกายไปนั่นมื้อนี้เปลี่ยนสถานีออกกำลังกายพร้อม เนาะ เพื่อเป็นการ พักผ่อนไปในตัวใกล้ถึงฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วเด้อพี่น้องนี่มันปลายฝน นะครับลมหนาวเริ่มเข้าแล้วกลางคืนมาแล้วเริ่มบ่ได้เปิดแอร์แล้ว แสดงว่าอากาศหนาว เย็นนี่เริ่มมาแล้ว ครับเตรียมตัวพี่น้องจะออกหาเลาะหาเที่ยวเนาะก่อนจะได้เกี่ยวข้าว <laughs> ไปหาเล่นซะก่อน เอามื้อนี้ตามกันมาตามกันมาว่าลุงสิพาไปไสเนี่ย นะครับได้ข่าวว่า มีหม่องเที่ยวเยอะแยะว่าซั่นอยู่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์นะครับมีหม่องใดแหน่มาไปนำกัน มาถึงอำเภออุบลรัตน์ล่ะพี่น้อง นี่ขึ้นหน้าตลาดเนาะติดไฟแดง มื้อนี้ถ้าบ่ค่ำสิพามาแวะชมตลาด อ่าอุบลรัตน์นี่พี่น้อง หน้าเขื่อนนี่แหละทางเขาเลาะๆที่ฮอดทางเขาเขื่อนนี่แหละ ไฟแดงแรกที่เขามา กำลังมุ่งหน้าสิเข้าตัวเขื่อนพี่น้องแต่ว่าสิไปถามเบิ่งก่อนว่าเขาปิดจักโมงทางเนี่ยมองเขาให้เขาไปในเขื่อนเนี่ยปิดจักโมงถ้าเขาว่ามันปิดค่ำอยู่เนี่ยเขาก็จะออกไปข้างนอกก่อนเนาะ ไปเลาะเบิ่งทางนอกซะก่อนว่ามันมีหยังเปลี่ยนแปลงนะมันมีหม่องใดเป็นตะไปเบิ่งนะนะครับ เดี๋ยวลุงสิลงไปถามมึงซะก่อนว่า ปิดจักโมง ให้เขาได้ฮอดจักโมง เขาว่าให้ เขาได้หอดหกโมงแลงพี่น้องเดี๋ยวเขาออกไปข้างนอกซะก่อนเนาะ ไปรอเบิ่งข้างนอกซะก่อนดูว่ามัน มีหยังเป็นตะเบิงตะชมเนี่ยออกไปเบิ่งช่องเขาขาดซะก่อนพุ่นศาลปู่ลุบพุ่นนะ มันสิเป็นจังไดเนาะบ่ได้ไปโดนแล้ว ภูเก้าภูพานคำนะครับ ถนนเส้นนี้สิไป จังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้อง แยกจากหน้าเขื่อนเข้ามาเนี่ยเนาะหม่องไฟแดง มุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองบัวลำภู นะครับ กับผ่านอำเภอโนนสังนะครับ เฉียดเฉียดอำเภอโนนสังเขตอำเภอโนนสัง เข้าสู่หนองบัวลำภู ระหว่างทางเนี่ยก็สิมี จุดแวะพัก อยู่หลายหม่องอยู่พี่น้อง จากนี่ฮอดหนองบัวลำภูก็ได้ ก็สิมีพวกคาเฟ่พวก ร้านอาหารเนาะจุดชมวิว เอาก้อนสิ ไปข้างหน้าก็จัดการตัวเองซะก่อนพี่น้องเขาปั๊มน้ำมูกน้ำมันเขาห้องน้ำห้องท่าซะก่อน เนาะไปข้างหน้ามันเทียนบ่มีหม่องให้ เข้าห้องน้ำ มาถึงเขตอุทยาน แห่งชาติภูเก้าภูพานคำแล้วพี่น้อง นี่เริ่มขึ้นภูเขาละทางคดเคี้ยว นะครับ มีทางโค้งนะครับ ก็บ่ถึงกับโค้งมากบ่อันตรายมากหรอกคันเฮาบ่ประมาทเนาะเข้าไปได้อยู่ถึง ภูเขาพี่น้องเขาเขตภูเขาแล้ว ข้างหน้าเอิ้นว่าช่องเขาขาดนะครับมีศาลปู่ลุบอยู่นั่นนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิว นะครับชมเขื่อนอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่อยู่ฮอดค่ำนี่ก็จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่สวยงามอีกหม่องหนึ่ง ถนนก็เริ่มขยายมากแล้วพี่น้องแต่ก่อนนี่ถนนแคบแค่สองเลนเนาะ ตอนนี้นี่ ถนนขึ้นเขาถนนลงเขานี่ก็เริ่มขยายเป็นบางช่วงบางตอนนะครับเพื่อให้รถซ่านี่ได้ แอบชิดให้รถเร็วนี่ได้ แซงได้นะครับ ถือว่า ขยายไปได้สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าแน่อยู่นี่นะครับทางโค้งนะครับก็ต้องระมัดระวัง ครับ เขตกับสู่โนนสังประตูสู่หนองบัวลำพูนะครับเอิ้นว่าช่องเขาขาดบางนี้ นะครับ มีสกายวอล์กเดี๋ยวสิพาเขาไปชมพี่น้อง โอ้ห้ามบ่ให้จอดละพี่น้องแต่ก่อนนี่แถวนี้ให้จอดได้เดี๋ยวนี้มีสกายวอล์กนี่ บ่ให้จอดเลย เลื่อยไปเลยพี่น้องเด้อเลื่อยจากสกายวอล์กนี่ ไปจอดอีกหนึ่งกิโลสิมีรถรับส่งสั่นแปลว่าจะได้ อ่านั่งรถรับส่งขึ้นมานะครับ เสียค่าบริการละซ่อมเบิ่งแล้วนี่ ที่จอดรถเนี่ยให้ไปจอดได้อ่า อุทยานแห่งชาติพี่น้องอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ เนาะเดี๋ยวถามมันก่อนเพิ่นสิจ่ายค่ารถค่าหยังอีกบ่นี่ จ่ายค่าเข้าอุทยานบ่ ที่ทำการอุทยาน แห่งชาติภูเก้าภูพานคำนี่ปิดแล้วพี่น้อง บอกว่าไปจอดหม่องสกายวอล์กได้เลยว่าซั่นบอกเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าซั่น <laughs> เอาเอาเอาก็เดี๋ยวตามข้อกำหนดเพิ่นละเนาะ กันลุงก็อยู่ขอนแก่นนี่แหละครับบ่ห่างไกลเด้จากบ้านลุงมานี่ก็ได้ประมาณ สามถึงสี่สิบ โลนี่ละ แต่ว่าก็บ่ได้มาโดนจะเขาสร้างสกายวอล์กแล้วแต่โดน เอาสิพาไปเบิ่งสิพาไปเบิ่ง ตาหักตะแพงแบ่งปันโน่นสัง อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ตรงนี้คือ โนนสังประตู โนนสังประตูสู่หนองบัวลำพู มีรูปปลาตะเพียน อันนี้เรียกว่า ภูแอ่นนะครับ หรือชาวบ้านทั่วไป เขาเรียกว่าช่องเขาขาด นะครับถ้ามีศาลปู่หลุบอยู่นี่ด้วย แล้วก็จะมีสกายวอล์กนะครับเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ ยังไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป มากมายนัก ก่อนจะขึ้นสกายวอล์กเนี่ยพี่น้องก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าซะก่อนเนาะ ลุงมาสองคนซื้อสองคู่ นะครับ แล้วก็เสียค่าบริการรวมค่ารองเท้าแล้วเนี่ยก็ ผู้ใหญ่หกสิบบาทเด็กน้อยห้าสิบบาทนั่นแหละสกายวอล์กเนี่ยสกายวอล์กเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ เอาขึ้นมาเฮาหันหน้าใส่ก็จะเป็น ศาลเจ้าปู่ อ่าหลวงปู่หลุบพี่น้อง ลุกกะ ปฏิติเพิ่นเอิ้นลุงกะตาบ่เห็นหงเนาะเบิ่งไกลอยู่ นะครับเอิ้นว่าศาลปู่หลุบ
ต้องให้มันมืด
มาถึงตอนหาโมงแรงเลยพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวมี อ่าคนผ่านไปผ่านมาแวะขึ้นมา บนสกายวอล์กอยู่เนาะ นี่สร้างเสร็จใหม่ๆพี่น้องอยู่ อ่า ทาง เลื่อยตากปากทางเขาเขื่อนอุบลรัตน์มาทางหนองบัวลำภูพี่น้องเอิ้นว่าช่องเขาขาด หรือภูแอ่น ขึ้นมาทางสกายวอล์กนี่ก็สิเห็น อ่าบริเวณ น่านน้ำแหละพี่น้องของเขื่อนอุบลรัตน์ แล้วก็จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ของอ่า จังหวัดขอนแก่นสีกทางมาทางอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้อง บรรยากาศดี ภูเขาสวยงาม
ชมพูดได้กับว่า บักกันเก่า
กำลังแพ้ กำลังแพ้กับสาวอ๋อย
สกายวอล์กก็มีความสูง สูงเติบพี่น้องสูงคักเติบอยู่ผู้ย่านความสูงก็ไปจากว่ากล้าขึ้นบนละนี่ เนาะ
ไปให้ อุ้ย บอก เสียว
เหมาะสำหรับจะมาชมดวงอาทิตย์ตกแล้วพี่น้องเด้อยามมื้อแลง ตะวันลับขอบฟ้า
พี่ก็กลัวเหมือนกันเหรอ พี่พี่เตตั้งก็กลัว
หรือผู้ที่มาแต่ทางไกลกันอยากมานอนค้างคืนนะครับ อ่าอยู่ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำเพิ่นก็ยังเปิด ให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนเลยพี่น้องและกางเต็นท์หรือมีบ้านพักรับรอง
มันเป็น มันเป็นยังไงไม่รู้
นะครับ นี่คือ อ่ามองที่สิพักนะครับมองแหลมแหลมปลายแหลมเข้ามาเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติ ผู้เก่าภูพานคำนะครับอยู่ปลายน้ำพอดีเลย สิมีเลื่อนพักรับรองสิมี ลานกลางเต็นท์ให้พร้อม นะครับผู้ใดอยากมาพักผ่อน ก็มาได้พี่น้อง มีสกูตเตอร์ด้วย น่าจะสนุก โน่นมาอีกแล้ว บันทึกภาพสกูตเตอร์ซะหน่อย ก็มี ทีมขี่สกูตเตอร์ด้วย นะครับ ก็มีสกูตเตอร์ให้เช่า เขาก็คงจะมาดูสกายวอล์กนี่แหละ
ยิงหยังกะตีกมวยหั่น
นี่คืออำเภอโนนสัง ก็เป็นเขตอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำเหมือนกันตรงนี้ หรืออำเภอโนนสังนะครับ